ถึงยากจนไม่มองคนเหยียดเหยียดไม่รังแกรังเกียจคิดเบียดเบียนใจใคร มีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำ
ถ้าจนจริงๆนี่อย่าอยู่กรุงเทพเลยถ้าจนจริงไปอยู่บ้านนอกดีกว่า เพราะอย่างน้อยก็เก็บผักหาปลาหาอะไรได้กินได้ไปอยู่วัดก็ได้ไปอยู่ศาลาไปอยู่ในชุมชนเขาก็ให้มีที่อยู่ มีบ้านให้นอน ถ้าจนจริงๆอ่ะอย่าอยู่เลยกรุงเทพเนี่ยไปอยู่โน่นดีกว่าคนจนในเมืองนี่แย่เหมือน พูดจริงๆนะเหมือนหมาบ้านนอกเลยแหละ เพราะว่าไม่รู้จะไปพึ่งใครมีเงิน5 บาทไม่รู้จะซื้ออะไรกิน มันจนจริงๆไม่มีเงินไม่เหลืออะไรเพราะว่าบ้านเขาไม่เหลืออะไรแล้วข้าวก็ขายหมดแล้ว อะไรก็หมดแล้วหมดแล้ววัวก็ขายควายก็ขายจำเป็นก็ต้องมาว่าจะมาที่มากรุงเทพจะมาหาเพื่อนที่มาก่อนมาขอพักอาศัยพอหางานได้ก็ จะไปอยู่ที่งานตัวเองอะแต่มาแล้วมันไม่ได้งานอะอยู่เป็นอาทิตย์ก็ไม่ได้เงินไม่ได้งาน ตกงาน งานขายเขาก็ไม่รับ งานจะไปขับแท็กซี่ก็ไม่มีเงินประกันเขาก็ไม่เอา ก็จนหนักกว่าเขาเลยที่นอนก็ไม่มีต้องไปอยู่ใต้สะพานลอย ต้องไปอยู่ที่เล็กๆอ่ะ เหมือนเอาอะไรมาครอบก็ไม่รู้ มันไม่น่าอยู่เลย ปัญหามันอยู่ที่คนนะอยู่ที่คนแท้ๆเลยนะ เรื่องปัญหายาเสพติดต้องแก้ที่ครอบครัวนะครอบครัวนี่ต้องบอกกับลูกตัวเองต้องบอกไอ้นี่ว่าอันนี้มันเป็น สิ่งที่ไม่ดีมากๆเลยนะมันเป็นอันตรายทั้งร่างกาย ทั้งสมองทั้งจิตใจทั้งหลายอย่าง ต้องคอยพูดกับเขาเล่นกับเขาพ่อแม่ต้องเข้าใจลูกนะไม่ใช่ส่งไปเรียนอยู่ประจำหอพักงั้นนะไม่ใช่ไปแต่โรงเรียนนะ เดี๋ยวกลับมาก็ไปดูแต่อินเทอร์เน็ตไปดูแต่เกมไม่ใช่อย่างนั้นมันต้องแก้ที่ครอบครัวปัญหาประเทศไทยนะมันก็แก้ได้มันไม่แตกหรอกโลกมันไม่แตกหรอกมันอย่างน้อยก็มีทั้งคนดีคน เลวค้าเขากันไปก็อยู่ด้วยกันไปมันอีกสักวันหนึ่งนะ พอปัญหามันมากๆขึ้นเหมือนพี่น้องเคยชุมนุมเคยฆ่ากันเคยตีกันนี่นะ หลังจากมันสุดๆแล้วเขาก็มารักกันนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ยกอะไรให้ก็ไม่ดีเท่ากับยกโทษให้ ยกโทษให้เนี่ยจะดี จะได้ดีกว่ามากกว่าเงินเลย ถ้ายกโทษให้กันเนี่ยนะ ไม่โกรธคุณอีกแล้วนะไม่ว่าคุณอีกแล้วนะยกโทษให้นะอย่างนี้ ต่างฝ่ายต้องยกโทษให้กันหมด ไม่ใช่ไปคนละทางต้องยกโทษให้กันหมดทางออกมันคือทางเดียวคือยกโทษ
คนจ น ใครจะว่ายากจนคนจนผู้ยิ่งใหญ่